ว วาย จี คอนเฟิร์ม BLACKPINK คัมแบ็กในเดือนสิงหาคมนี้ค่ะ BLACKPINK อยู่ในขั้นตอนสุดท้ายของการอัดเพลงค่ะสำหรับอัลบั้มใหม่ โดยจะเริ่มถ่าย เอ็ม วี ในเดือนกรกฎาคมนี้ และเพลงใหม่นะคะจะปล่อยในเดือนสิงหาคม และ BLACKPINK จะจัด World Tour ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของเกิร์ลกรุ๊ป K-POP ด้วยค่ะ ภายในสิ้นปีนี้เลยค่ะ วาย จี ยังกล่าวอีกว่ามีการเตรียมบทเพลงที่เหมาะสมกับ BLACKPINK ไว้หลายเพลงเลยค่ะ แล้วก็เสร็จสมบูรณ์ด้วยความทุ่มเท มากมายเป็นเวลานาน โอ้โห ทุกคน ในที่สุดวันนี้นะคะ วันที่ทุกคนรอคอยก็มาถึงแล้วค่ะ รอคอยกันมามากกว่า สอง ปีนะคะ ดีใจมากๆเลย แอดเชื่อว่าทุกคนก็จะดีใจเหมือนกันค่ะ วันนี้เป็นข่าวดีแต่เช้าเลยค่ะ แอดมีความสุขมากๆเลยค่ะทุกคน ข่าวคัมแบ็กนี้นะคะทำเอาหุ้น วาย จี Entertainment หลังจากประกาศข่าวคัมแบ็กของ BLACKPINK นะคะ ก็พุ่งทะยานสูงกว่า สิบจุดห้าสามเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวค่ะ เอาแล้วทุกคนเริ่มเลยค่ะ มันคือจุดเริ่มต้นแห่งสงครามการกดบัตรที่แท้จริงค่ะทุกคน งานนี้ Impact Arena สาม วันก็ไม่เพียงพอแล้ว สงสัยว่าจะต้องเล่นที่ราชมังคลาติดกัน สอง วันเลยถึงจะพอ ข่าวคัมแบ็กนี้นะคะยังติด hot search ที่จีนเป็นอันดับ สอง ด้วยค่ะ ในเว่ยป๋อนั่นเอง หากค่ายจัด World Tour ให้ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์จริงอย่างที่ว่า ก็สมกับการรอคอยในการกลับมาของ Queen of K-pop จริงๆ ค่ะทุกคน เอาเลยค่ะพ่อจัดหนักๆเลยจ้า แฟนๆพร้อมมานานแล้วค่ะขอบอกเลย แอดขอไปเช็คประยงบงในกลุ่มก่อนนะคะทุกคนว่ายังใช้ได้อยู่ไหม คือพร้อมมากๆอ่ะ ตื่นเต้นสุดๆไปเลยค่ะ